ทุกคนเคยอยากจะเป็นคนเก่งไหมเหมือนนักบอลทีมชาติต่างๆนานาวันนี้เรามาดูเคล็ดลับของเออร์ลิงฮาลันด์กันว่าทำไมเขาถึงเป็นกองหน้าที่ฟอร์มโหดเหลือเกินนะ มาดูกัน เริ่มต้นก่อนเลยนะนี่คือการเผยเคล็ดลับเครื่องดื่มเพิ่มความโหดตะบันประตูนี่ข่าวเขียนอย่างนี้นะของ siamsport นะจ๊ะเรียกว่าเป็นการ ดูซิสิ่งที่เขากินอยู่เนี่ยมันจะทำให้แบบเฮ้ยถ้าเราเลียนแบบ แล้วเราจะสามารถเก่งเหมือนเขาได้ไหม ลองดูนะ มาอยากเก่งก็ทำตามพี่เลยฮาลันด์เผยเคล็ดลับ เครื่องดื่มเพิ่มความโหดมา เออร์ลิงฮาลันด์นะจ๊ะกองหน้าของแมนเชสเตอร์ซิตี้สโมสรแข่งแกร่งมากๆแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเผย หนึ่งในอาหารสำคัญที่ทำให้เขากลายเป็นเครื่องจักร ถล่มประตูอุ้ย ทำไมเรารู้สึกแบบ อุ้ยขนลุกอ่ะ <laughs> ไม่รู้สึกถึงการเป็นเครื่องจักรถล่มประตูในฟุตบอลเลยกลับรู้สึกเหมือนกันเป็นเครื่องจักรถล่มประตูสักอย่างหนึ่ง หลังจากจากการตะบันตะข่ายศัตรูไปแล้วถึง 45 ลูกในฤดูกาลนี้หัวหอกทีมชาตินอร์เวย์สร้างสถิติสุดยอด นับตั้งแต่ย้ายจากเสื้อเหลือง โบเรรุสดอร์ทมุนด์แล้วก็มาเล่นให้กับ เอติฮัดสเตเดียมโดยเจ้าตัวซัดไปแล้ว 45 ประตูจากการลงสนามแค่ 38 นัดเท่านั้นเองสุดยอด บอกเลยว่าเก่งจริง ก็ต้องบอกว่าโอ้โหทัพเรือใบสีฟ้าตอนนี้มาเต็มถือว่าได้ตัวมาดีตัวดีนะไปได้นะความร้อนแรงของฮาลันด์นะทำให้หลายๆคนอยากรู้ว่าเขามีเคล็ดลับอะไรถึงทำได้ผลงานดีขนาดนี้เพราะว่าเขาเก่งนะเรื่องรักก็เห็นอยู่ว่าตอนนี้เขาเพิ่งลุงเคยทำคอนเทนต์ไปแล้วนะเขาก็ไปมีแฟนพ่อแนะนำให้มีแฟนซะเขาไปมีแฟนเฉยเลยปกติเขาไม่แนะนำให้มีแฟนกันนะถ้ากำลังรุ่งๆในการใช้ชีวิตแบบเนี้ย อันนี้ก็แปลกนะ โอเคก็บอกก่อนล่าสุดดาวยิงวัย23 ปีได้โพสต์ภาพผ่านแพลตฟอร์ม Twitter เผยเบื้องหลังอาหารเพิ่มพลังเฮ้ยเป็นไงอาหารเพิ่มพลังนะที่ทำให้เขายิงประตูได้กระจุยขนาดนี้นั่นก็คือการ ดื่ม นมนั่นเอง ก็ต้องบอกก่อนนะจ๊ะว่าเขาแฮปปี้นะการดื่มนมเดี๋ยวเรามาดูนะดื่มนมมาได้ยังไงมา โดยเดี๋ยวลงเนี่ยมีภาพไปดูนะดังกล่าวแสดงเห็นว่าเขามีความสุขกับการได้กระดกเครื่องดื่มสุดโปรด2ขวดใหญ่ถ้าเป็นเราก็ต้องเป็นอะไร เบียร์สิงนะลีโอนะช้างนะ ได้กระดกอย่างนี้นะถึงจะดีแต่เขาเปล่าเขาบอกว่าดื่มนมจ้ะ ก่อนหน้านี้ฮาลันนะจ๊ะเคยเปิดเผยว่าเขามักจะดื่มน้ำผ่านระบบกรองน้ำที่ซับซ้อนเราก็ต้องแบบเขาก็ต้องแบบดูแลสุขภาพนะเข้าใจนี่เข้าใจนอกจากนี้ยังชื่นชอบการนอนในอ่างแช่น้ำแข็งโอ้ยคุณรู้ว่า นอนในอ่างน้ำแข็งเนี่ยนะ ไม่ต้องแบบหลับนะเอาแค่แบบนอนเฉยๆกูก็ลำบากใจที่จะนอนนะ แล้วก็สวมแว่นตากรองแสงสีฟ้าช่วยให้การนอนหลับดีขึ้น รวมทั้งยังรับประทานอาหาร 6,000 แคลอรี่ต่อวัน 6,000 แคลอรี่ คุณพระถ้าเราเคยจำได้เขาบอกว่าคนปกติเนี่ยนะจะเผาผลาญแคลอรี่สมมติผู้ชายนะแบบปกตินะ basic นะเผาผลาญแคลอรี่ประมาณ 1,200 ถึง 1,500 แคลอรี่แต่นี่คือเขากินอาหารที่มีจำนวนถึง 6,000 แคลอรี่ คิดดูว่ากินมากกว่าคนปกติเหยียบ 5 เท่าเลยทีเดียว โอ้โห สุดว่ะ สุดว่ะทำไมเขาต้องกินเยอะขนาดนี้อย่าลืมนะเขาเป็นนักบอลเขาซ้อมบอลทุกวันเขาเล่นทุกวันเขาทำทุกอย่างเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องกินให้มากเพื่อที่จะได้ออกกำลังกายให้ได้มากเช่นเดียวกันแล้วก็ อุ้ย หนักเลยเข้าใจได้ บางคนอาจจะมาดูคอนเทนต์นี้ครั้งแรกก็เลยไม่รู้ว่าเขาเป็นใครนะก็ต้องบอกก่อนนะ เอริงฮาลันเนี่ยจ้ะเขาเป็น นักฟุตบอลชาวนอร์เวย์ตอนนี้เล่นให้กับกองหน้า แมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็ทีมชาตินอร์เวย์ด้วยนะเราจะเคยเห็นเขานะ นี่นะทุกคนจะจำได้นะเขาหล่อนะเขาดูดีนะหน้าตาดีนะเขาเป็นผู้เล่นที่ถนัดในการทำประตูเก่งชิบหายและได้รับการยกย่องในการ ฝีเท้าการวิ่งความแข็งแกร่งทิศทางการจ่ายบอลจนกลายเป็นกองหน้าตัวหนึ่งที่เก่งที่สุดในโลกเลยทีเดียวว้าว สุดยอดอ่ะเขาเก่งจริงนะ แต่โดยรวมแล้วอ่ะเขาอ่ะก็เล่นให้กับสโมสรซะส่วนใหญ่ ที่จริงอ่ะมาเล่นให้กับในส่วนของสโมสรจริงๆจังๆนะก็ตอนประมาณ ปี 2017 ถึง 2019 เล่นให้กับมอกเดอร์ฉันไม่รู้นะว่าลีกไหนแต่ขอไปด้วยแล้วก็ปี 2019 ถึง 2020 เนี่ยเขาก็เล่นให้กับ เรดบูลซัลซ์บวร์กอันนี้ก็อีก สโมสรหนึ่งนะก็ว่ากันไปแล้วพอ หลังๆเนี่ยเริ่มเข้าสู่วงการจริงจังคือปี 2020 ถึง 2022 ไปอยู่ดอร์ทมุนด์ แล้วก็ปัจจุบันนี้ก็คืออยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เก่งชิบหายไววอดเลยทีเดียว อ่ะประมาณนี้นะจ๊ะในส่วนของบุรุษผู้เก่งกาจคนนี้เผื่อใครไม่รู้จักก็เล่าให้ฟังไปแล้วนะนิดนึงนะถือว่าเก่งนะบอลตอนบอลโลกทุกคนก็ดูนะว่าเขาอุ้ยคนนี้ไม่ธรรมดาเก่งมากเลยโอเคขอบคุณทุกคนนะจ๊ะวันนี้ไปก่อนสวัสดีจ้า